เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเวิร์งัวของวิลัยฟาร์มครับตอนนี้ตัวต่อไปครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไอออกแดดได้เดี๋ยวน้องครับมันจะสีงามๆนะครับ คือมันฮอนแดดครับ
เอ้ในเมียมสิบสี่ดีก็แบบ
บอบอข่าวข้างนอกสีสีดีก็ไอเพราะว่ากล้องผมนี่ต้องออกแดดครับสีแดงจะแสบตาเลยนะครับตัวนี้นะครับ คือขออยากสั่งเจ้าของฟาร์มในวันนี้นะครับ กาตัวนี้ซื้อยังไงงวดตัวนี้
วี แอล ครับ วี แอลโลโจครับ
V วี แอล โลโจนะครับซื้อนี่ได้ไหม
ครับผม
ตัวนี้อายุปีไหนวะตัวนี้
ไอ้ตัวนี้สามปีกว่านะครับ
สามปีกว่าตัวนี้เป็นงัวน้ำเข่าไว้ที่ไหนตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นว่าน้ำเขาครับผม
เป็นงัวน้ำเข่าแต่เป็นสาย วี แอล สาย วี แอล เด่นเรื่องกล้ามเนื้อและน้ำนมหน่อยเพิ่นวานบ่
ครับผม
แล้วกระดูกโครงสร้างใช่ไหมครับตัวนี้เพิ่งอายุสามปีกว่า จุดเด่นของมันก็คือลำตัวยาวพี่น้องครับลำตัวยาวนะครับแล้วก็ลึงกระชับไข่ดำครับตัวนี้ ตัวนี้มีผลงานไหมตัวนี้
ตัวนี้ก็มีผลงานเหรอครับ
เอาเหตุผลที่ซื้องัวตัวนี้เป็นอย่างคือซื้อครับวันนี้ถามเจ้าของฟาร์ม ฮะ
กับมาของนอกนะครับมันก็มีการออกมาพัฒนาพันธุกรรมนะครับ
คือว่าไงเขาต้องการเอามาไขว่สายในประเทศไทยเขาเพราะว่าตอนนี้คือบ้านเขามันมีหลายตัวแล้วนะครับวันนี้เขาเลยต้องการสายที่มันเป็นสายต่างเพราะว่าสาย
ครับ
วี แอล บ่มีในประเทศไทยบ่มีบ่หลายตัวบนไหนก็เลยนำเข้ามาได้เนาะ
ครับ
ตอนนี้นะครับก็ถือว่า กล้ามเนื้อดีอยู่นะครับตอนนี้กล้ามเนื้อดีนะครับแล้วก็ ลำตัวยาวดีนะครับ แล้วก็เม็ดสีดีอยู่นะครับเป็นงัวบดได้เนาะ
ครับแดงเข้มครับบด
แดงเข้มนะครับ แม่มันนี่มีเลือดงัวท่อไว้ที่ไหน
บอครับไม่มีสายแดงนั่นครับ
สายแดงทั้งหมดเลยได้เนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้เป็นงัวสายแดงทั้งหมดเลยนะครับเป็น วี แอล โรโจนะครับอายุสามปีนะครับผลงานนะครับมีมาแล้วที่นะครับไอ้ตัวนี้น้ำเชื่อคันไอ้ตัวงัวตัวนี้
สี่พันครับสิบห้าครับ
สี่พันสิบหลอดเท่ากันนะครับตัวนี้
ครับสี่พันสิบห้ารถครับ
อ่า ตัวนี้นะครับเป็น วี แอล โรเจอนะครับ สี่พันสิบห้าหลอด เอาไอ้จุดเด่นงัวตัวนี้คืออย่าง
ไอ้พวกสีพวกโครงสร้างครับไล่นานะครับ
สีโค้งสั่งไรหนาหน่อยเนาะนะครับตัวนี้เราเป็นเรื่องสีโค้งสั่งไรหนานะครับ เอาให้เบิ้งคักๆเลยพี่น้องครับอันนี้ก็คืองัวหนอกคือกันนะครับน้ำเข่านะครับ ก็เป็นงัวน้ำเข่าสีมาบันแดงครับเป็นงัวสายตั้งครับสาย วี แอลครับตัวนี้นะครับ แล้วไอ้ลองกัน หันเทสทั้งสี่เรายังจุกออมไปเรื่องงัวนอกครับขออย่าเสียมารยาทเด้อ หมุนหมุนหมุนคือยังไงแบบไหมครับไอ้ <laughs> จุงไหนวะตัวนี้จุงยากวะ
บอครับ
เอาลองจุงหมุนให้เบิ้งนะครับยางพี่น้องเบิ้งนะครับว่าสีงามสำใดครับงวดตัวนี้ครับ เอานะครับตัวนี้คือ วี แอล Roger นะครับโลโจ้นะครับของวิไลฟาร์มพี่น้องครับให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับท้ายสูงเขาได้งวดตัวนี้
เอ่อเกือบร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ท้ายสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับประมาณเกือบนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบนะครับ
คือตัวนี้คือลำโตตรงครับหลังเปครับพี่น้องครับก็คือแล้วก็โตลำโตยาวเป็นพี่เลี้ยงพื้นผาการเนื้อดีครับแล้วก็เป็นงัวน้ำเข่าสายตั้งครับ จุดเด่นคือเรื่องไล่หนากว้างนะครับแข้งขาใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องโค้งสร้างหลังน้ำนมครับพี่น้องคนวานครับเอาโอเคครับเดี๋ยว เอาเข่าคอได้นะครับที่นี่นะครับให้พี่น้องได้เบิ้ง เบื้องต้นก่อนนะครับเพราะว่าถือว่ามันมีหลายตัววันนี้มูนี้มูหันที่ไทยครับพี่น้องเบิ้งแบบละเอียดทุกตัวเลยนะครับ สี่พันสิบห้า หลอดเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งห้าหนึ่งสามครับ
หนึ่งห้าหนึ่งสาม
แปดสองห้าครับ
แปดสองห้านะครับวิไลฟาร์มเอา
วิไลฟาร์ม ครับผม
ขอบคุณครับไอ้ครับ